สวัสดีค่ะวันนี้ MPV ก็จะมาแนะนำรถบดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเหล็กหลังยางนะคะ เป็นยี่ห้อ BOMAG รุ่น BW121AC นะคะรุ่นนี้จะเป็นขับ2เพลานะคะเลี้ยวเอวนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์มิตซู3สูบนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ3ตันครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตกันเลยค่ะ อันนี้เลี้ยวเอวนะคะ นี้เปิดสันแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นกองให้ดูกันนะคะ เรามาดูรอบๆกันค่ะคันนี้ยางจะมี4เส้นนะคะด้านหลัง หากลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะคุณจิรโรจน์แล้วก็พิกัดร้านของเรานะคะจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะขอบคุณค่ะ